วัสดีพี่แปมค่ะ
เพิ่งเคยขึ้นศาลด้วยกันเลย
แพ้วเอิ่นซื้อถึงอยู่เด้เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ
แต่ว่าเคยไปห้องแบบว่านะ อยู่แต่ว่าเพิ่งขึ้นไปแบบห้องใหญ่ที่ว่าแบบห้องนั้น
ป้าดาสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวเขาว่าเขา เดี๋ยวเนาะมึงไปมึงอยาก
เห็นแพ้วโพสต์อย่าฝ่าตกใจด้วยพี่น้องมันก็มีประเด็นอยู่แหละมันก็มีอยู่ ถ้าแพ้วบ่ชัดเจนแพ้วจะบ่โพสต์นะคะพี่น้อง สังเกตเบิ่งว่าแพ้วเป็นคนที่จะไม่โพสต์อะไรที่มันไร้สาระน่ะนะสิบ่ค่อยโพสต์อีหยังที่มันนั่นล่ะพี่น้องก็จะ เห็นถ้าได้ติดตามถ้าได้เบิ่งอีหลีแพ้วจะเป็นคนที่บ่ค่อยได้อีหยังกับเฟซบุ๊กอาจจะเวลาโพสต์งานหรือว่าโพสต์รูป
เฮ็ดบุ
ถ้าคุณแม่ตอนนี้
ลูกหรือว่าโพสต์อีหยังอาจจะ
ตอนนี้ทุ่มเดียว
ตลกตลกกวนๆนะคะแต่ว่าแพ้วจะบ่ค่อยโพสต์
แต่คือ
นี่ดิตะหนาด
อีหยังที่มันซีเรียสนะคะ
ฝั่งตะหนาด
กินเบิดดอก
หน้าเฟซบุ๊ก
มันบ่ทันเบิด
เรื่องที่มันดราม่าก็จะบ่ค่อยสนใจจังซี่นะ
เขากินอย่าง
เอาก็ค่อยดูแล้วเนาะอย่างโคตรต่อ
พี่น้อง แต่ถ้าเรื่องอะไรที่ว่า มันเกินไป พอเรารู้แล้วเรารู้เราเห็นแล้ว น้องแพรไปกับใครบ้างไปกับน้องนุชไปกับ แม่ปอค่ะ คือถ้ามันบ่เกินไปอีหลีถ้าแพรบ่ได้ข้อมูลมาแบบ อีหลีน่ะแพรจะเป็นคนที่บ่โพสต์นะคะไม่โพสต์จะไม่มีประเด็นอะไรทั้งนั้นนะคะ ขอบคุณดาว 1,000 ดวงป๊าดเครียดคักแท้ผู้ใดเนี่ย พี่อะไรเนี่ยโอ้ยขอคือปึกแต่เขาอ่าน
แม่อะไร
KAC แปลนุชอ่านว่าอะไร KAC
KAC
C K A C
ชัก อ่านให้มันเบิดที่ก่อน
เออมีจักโต
กับ KAC แล้วก็วรรคแล้วก็ LUANG
การเอ้ยยังก่อนยังจัก KAC
อะไรนี่นะโอ๊ย
แท็กเหรอ
ขอแห้ง นี่
ขอให้พุ่งบ่ฮู้ภาษาปากี
จริงพี่ชื่ออภัยบางอาจว่าน้องแพรวสัน พี่ดาว <laughs> เดี๋ยว
เออ
ก็เปิดกิน
อีหลี แมนค่ะแพรเป็นคนตรงเป็นสังเกตเลยค่ะหน้า
ใส่
Facebook แพรจะบ่มีหยัง
ไปหาอเมซอนบ่พอแม่
บางที่แพรก็ธุรกิจเนาะเรื่องขายของทำงาน
ไม่ใช่แม่ใช่ป่ะ
ไลฟ์สด
เนี่ย
ทั้ง
ใส่
ก็พุ่นเด
ลูกนั่นสิล่ะพี่น้องครอบครัวก็สิประมาณนั้นบ่ค่อยอีหยัง
โอ้ยอเมซอนขี่อหย่าง
อะไร
แต่บางสิ่งบางอย่างที่มันเกินไปถ้าเราได้ยินมาแล้วแล้วเราพิสูจน์แล้วว่าเออจริง
บ่แม่น
ไม่ใช่หรือมันมีเหรอ
โพสต์ค่ะ แล้วก็ตรงด้วยเป็นคนตรงๆนะคะ
มันมีป้ายอเมซอนอยู่ดิ
อเมซอนถ้างั้นก็อยู่ตรงนี้
1,000 ดวงอีกแล้วเอาขึ้นสิเลือดแท้
เอาขี่รถอ้อมอยู่นั่น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พ่อน้องนาริตาไปคนละขั้นค่ะ
ปิดหรือเปล่า
เอ้า
เดี๋ยวบอกให้ฟังก่อนแพ้วเห็นพี่ไหมคะเห็นค่ะพี่หมวยค่ะสวัสดีค่ะเห็นค่ะ
หรือมันอยู่ ซอกตรงนั้น
นี่บ่
เลิศประสันเต้นนะฮะละยีละยาอยู่
นั่นดิเบิร์ดตะหมอง
อีหยังน่ะ
มันปิดแล้ว
บ่
สิซื้อหยังคะ
บ่กินดอก
ลิ้นจี
เอาเมื่อกี้ไม่ได้กินสมบ่
เบิร์ดแล้ว เบิร์ดแล้ว
อ๋ออยากอีก
เอออย่างนี้ มันปิดแล้วจ้า
ต้องไป พูนน่ะทั้งโคราชทั้งพูนจังบ่ปิดอาจจะมีเปิด24ชั่วโมงสินะ
นี่บ่
โซสิฮอดก็พอดีแล้วนุชเอ้ย
พี่เค้กหรือเปล่า
สวัสดีเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ
KACK KAC
เอา
บางทีแพ้วกับหูจักซื้อเหรียญบ่เบิดได้พี่น้อง
ยังคืออวยหัวมันจีหน่อย ฮะ
พี่สังวานบุญตนัยค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
มีหัวสั่นนะคะ
ค่ะเฮียพงษ์ สิไปเฮ็ดงานคือกันว่าซั่น คือแพรวมีงานถ่ายรายการไม่หมดหนี้นะคะ Workpoint พรุ่งนี้ตอน 10 โมงถึงบ่าย 2เสร็จบ่าย 2แล้วแพรวก็จะกลับยโสจ้า แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มื้ออื่นเพิ่นมีถ่าย ของโซลาร์เซลล์มีถ่ายของโซลาร์เซลล์สวัสดีพี่เล็กค่ะไม่เจอกันนานคิดถึงค่ะพี่เก๋จามารีคิดถึงค่ะ คิดถึงแม่ปอว่าซั่นว้ายน้องโจ
แม่
น้องโจว่าคิดถึงแม่ปอจังครับฮ่าฮ่าว่าซั่นว้ายดีใจค่ะว่าซั่น
ตัวบ่รับแล้ว โอ้ตาย
พี่หมวยมาเด้อมาเต้นอาหารเด้อ
เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากระซุ่มกระช่วยเนาะโจเนาะ
พี่จุ๋มสวัสดีเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ แต่ว่าพยาบาลฟินแลนด์เพิ่นมีงานพรุ่งนี้มีงานถ่ายโซลาร์เซลล์แล้ววันที่5เขามีงาน เขาคุยงานเกี่ยวกับระบบการขายอะไรของเขานี่แหละ ยายหูเด้อไผว่าน้องแพ้วข่อยสิสั่ง ยันเลนบวชว่าซั่น พี่ดาวเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิได้คุยกันอีกยาวอยู่
เออ
มันต้องคุยแหละ มันต้องคุยที่จริงน่ะ มันต้องคุยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่
มันเป็นเรื่องที่ปล่อยผ่านไม่ได้ค่ะ
ติดตามนะเฟซแพ้วเลยสิมีอีกหลายช็อตอยู่พี่น้อง จะมีอีกหลายช็อตอยู่นะคะ แล้ววันที่4แพ้วก็กลับเนาะบ่าย 2แพ้วก็ไปฮอดบ้านประมาณ ดึกของวันที่5นะคะอาจจะประมาณ6 ทุ่มหรือตี 1ประมาณนี้นะคะ แล้ววันที่5ก็นั่นแหละเตรียมงานเฮ็ดบุญหาแม่เทพ เลิกซื้อบิ๊กละจ้าซื้อ
ชื่อปิ๊กเผื่อเมียรัก
บิ๊ก อะไรนะ ซื้อปิก
เลิกชื่อบิ๊กละจะชื่อปิ๊กเผื่อเมียรักแบบ
อะไรปิก
เออ
มาแต่ใส่ปิก
ความหมายคล้ายๆซื้อบิ๊กแบบเพื่อนแบบเพื่อนเมียเบิ่งไลฟ์สด
จะ
อย่างหัวได้ว่าไปว่าคุณแม่ข่อยศูนย์เด้ว่าซั่น
นั่นนะ โยคุณ
โดยค่ะ
ใจเขาแล้ว
พี่สาวข่อยพี่อุ
สิ
นะคะก็เอาอย่างนี้เนาะ
เนาะ
คุณพ่อว่าซั่น แพ้วอยากสิเว้าว่าคือแพ้วจะเว้าประมาณนี้ว่าใครที่ติดตามแพรวแล้วก็บิ๊กนะคะก็จะรู้นิสัยใจคอดีว่าเป็นยังไงนะคะว่าเป็นคนยังไง ก็คือว่า คนเราที่เข้ามาอาจจะมี หวังดี กับหลังหวังดีก็มีพี่น้องคนที่รักเราก็รักด้วยความจริงใจจริงๆนะคะพี่น้องแต่ว่าบางคนนี่ก็คือ หน้าไหว้หลังหลอกก็มีนะคะหน้าไหว้หลังหลอกก็มี ประมาณนั้นพี่น้องก็ให้ระวังเอาบางที FC บางท่านเนาะที่เข้ามารักเราจริงๆน่ะ เขาดีใจพี่น้องแบบว่าเขาดีใจ แต่ว่าจะมีคนประเภทนะคะบางคนที่เขาแบบว่าเข้ามาเพื่อแอบแฝงที่ไม่ได้รักเราจริงๆเข้ามาเพื่อที่จะแบบมาอิจฉาคนนั้นคนนี้จังซั่นซี้นะพี่น้องแล้วก็จะไปพูดให้คนอื่นเขาเกลียดเรา ก็จะไปเว้าให้เขาสร้างแพ้วสร้างบิ๊กจังซี้นะพี่น้องซึ่งต่อหน้าเราเขาดีโพดพุ่นละ ดีโพดพุ่นละแต่ว่าลับหลังเขาอาจจะไปบอกยังไงเขาเสียหายโดยที่ คนอื่นไม่รู้นะคะ FC บางท่านอาจจะเพิ่งมาติดตามแพรวกับผู้ใหญ่บ้านนะสินะพี่น้องเพิ่งอาจจะมาเห็นเพิ่งอาจจะมาติดตาม แล้วอาจจะเดินเดินใครบางคนที่ไปพูด ให้เขารู้สึกแย่อันนี้คือแพรวแคร์นะคะแพรวแคร์ FC แพรวแคร์ FC ที่ติดตามแพรวบิ๊กติดตามครอบครัวแสงทองฟินแลนด์อันนี้คือแพรวแคร์จริงๆนะคะแพรวแคร์ความรู้สึกนะคะแพรวอาจจะเป็นคนที่บ่ได้ปากหวานนะคะแพรวเป็นคนปากหวานแบบ แล้วก็บ่เป็นคนที่จะคือเราไม่มีเวลาที่จะอาจจะไม่ได้มีเวลาไปกดไลค์ไปคอมเมนต์ของทุกโพสต์ที่ FC อาจจะโพสต์ถึงเรานะพี่น้องอันนี้คือแพรวก็ กราบขอโทษขออภัยที่ว่าแพรวอาจจะไม่มีเวลาที่จะไปกดไลค์หรือว่าไปคอมเมนต์ทุกโพสต์ ทุกคอมเมนต์ของ FC นะคะแต่แพรวรักทุกคนและแพรวก็ดีใจที่ FC นะคะทุกท่านทุกคนที่เข้ามา หาแพรวกับบิ๊กด้วยความจริงใจหาครอบครัวแสงทองด้วยความจริงใจ แล้ว
คนตก
มันก็จะมีบางคนที่เข้ามาแล้วไม่จริงใจกับเราแล้วก็ไปพูดให้คนอื่นเขาเข้าใจเราผิดอะไรอย่างเงี้ยคือแพรวแค่นะคะ พูดตรงๆว่าแพรวแคร์ความรู้สึกของ FC ที่บางคนที่ตั้งใจที่จะมาติดตามเรามาชื่นชอบในผลงานเรามารักเราสินะพี่น้อง นั่นแหละ มันไม่มี <laughs> บารมีไม่เกิดขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ แพรวก็เลย นี่แหละแพรวก็เป็นคนตรงๆพี่น้องบางคน แต่งเรื่องให้คนอื่นเสียหายก็มีเนาะแม่นค่ะพี่หมวย แค่คนที่เรารักและจริงใจเด้อน้องแพรวขอบคุณค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ แม่นพี่น้องคือแพรวสิเป็นคนบ่ค่อยมีเวลาแบบนี้พี่น้องไหนจะงานไหนจะเลี้ยงลูกไหนจะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ บัดทีนี้ บ่สนใจดอกแพรวจะเป็นคนที่บ่สนใจถ้ามันไม่มากระทบกับ FC เราถ้าไม่มากระทบกับครอบครัวเราสิแม่พี่น้อง มันปล่อยผ่านไม่ได้หรอกที่จริงน่ะ
แซ่บนะแม่
เราก็ต้องพูดบ้างแหละแม่นบ่ล่ะ
มันซื้อเป็น
รักครอบครัวนี้จริงๆขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
น้ำหลอกมันเรียกกันนะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือถ้าไม่มี FC ก็ไม่มีเราถูกต้องไหม
โอ้ยบ่
ถ้าไม่มี FC ก็ไม่มีแพรวหรอก
ไม่แล้วเกลียดเด้ ว่า
แพรวจิมา
บอกถึงเจ้านะแม่
จังได๋ล่ะถ้าบ่มีคนติดตามหลายถ้าบ่มียอดไลค์ยอดวิวเบิ่งได้หลายสิพี่น้องคือจังงานรีวิวงานโน่นงานนี่ก็คือสิบ่เข้าแหมพี่น้องก็คือสิบ่มีสิแหม
มันนี่แหละ
ถ้าไม่เก่งจริง ไม่จริงใจ